สวัสดีครับ พบกับพุทธคุณพระเครื่องนะครับ วันนี้เอาเหรียญกลมธรรมจักรของท่านพ่อลี วัดอโศการามมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ ท่านพ่อลีวัดอโศการามหรือว่า ท่านพ่อลีธมมธโรนะครับฉายาท่านธมมธโรนะครับ แห่งวัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เหรียญนี้สร้างปี 2500 นะครับ สร้างปี 2500 ออกวัดบรมนิวาสนะครับเนาะ ออกวัดบรมนิวาสนะครับ จริงๆจะมีเหรียญกลมอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ ก็เรียกชื่อเดียวกันด้วยนะครับเหรียญกลมธรรมจักรท่านพ่อลีเหมือนกัน แต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็น ยันดวงนะครับเนาะ ด้านหลังจะเป็นยันดวง อันนั้นเนี่ย จะ ปีเดียวกันด้วยนะครับ 2500 เหมือนกันนะครับ แต่ว่า เหรียญนี้เนี่ยออกวัดบรมนิวาสนะครับ วัดบรมนิวาสกรุงเทพนะครับ แต่ว่าเหรียญนั้นเนี่ยที่เป็นลักษณะด้านหลังเขาจะเป็นธรรมจักรโทษขอไปครับ ด้านหลังเขาเป็นยันดวงนะครับ ถ้าเป็นยันดวงผมไม่แน่ใจว่าออกที่ไหน แต่เขาเดาว่านะครับ เดาว่าน่าจะออกที่วัดอโศการามเลยนะครับ เพราะว่าสนนราคาเนี่ยแตกต่างกันกับเหรียญนี้ค่อนข้างมากนะครับ เหรียญนี้เนี่ยราคาจะย่อมกว่านะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเหมือนกันก็คือจะเป็นพระพุทธรูปแบบนี้นะครับนะปางเทศนานะครับ ปางปฐมเทศนานะครับ ก็คือปาง ทำท่าทำมือเหมือนกับว่ากำลังเทศอยู่นะครับนะสอนอยู่นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น กงจักรนะครับ กงจักรหรือเป็นกงล้อนั่นเองนะครับเนาะ กงล้อนะครับ ประมาณ น่าจะ 1 2 3 4 5 6 7 8มี 8 ดุมนะครับเนาะ8 ดุมก็น่าจะ8 ซี่นะครับเนาะ8ซี่ก็น่าจะหมายถึง มรรค8นั่นเองนะครับ ส่วนรอบๆก็จะมีดอกบัว ล้อมรอบอยู่นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็น ท่านพ่อลีนะครับ ท่านพ่อลีนั่งอยู่บนธรรมาสน์นะครับ ในท่าคัสมาธิ แล้วก็ด้านล่างก็จะเขียนว่า ธรรมทโรวงเล็บลีนะครับเนาะวงเล็บลีก็คือธรรมทโรเป็นฉายาของท่านนะครับ แล้วก็ลีก็คือเป็นชื่อของท่านนะครับ ชื่อท่านเต็มๆคือท่านชื่อชาลีนะครับเนาะท่านชื่อชาลี ฉายาธรรมทโร วัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการ ปัจจุบันนี้ สังขารของท่านนะครับ ก็ยังอยู่นะครับที่วัดอโศการามนะครับ ซึ่งก็มีผู้คนไปกราบไหว้บูชาสักการะ ตลอดอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็มี ตุตังคะเจดีย์ด้วยนะครับ เป็นเจดีย์ที่เป็น สัญลักษณ์ของพระธุดงค์กรรมฐานด้วยนะครับ ก็วัดอโศการามก็อยู่จังหวัดสมุทรปราการนะครับเนาะ ในส่วนของเหรียญนะครับเนาะก็จะมี ลักษณะแบบนี้นะครับมีลักษณะกลมนะครับก็สวยงามอยู่นะครับก็เป็นที่เสาะหากันนะครับเป็นที่เสาะหากันอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญที่เป็นอย่างที่บอกคือถ้าเป็นด้านหลัง เป็นยันเนี่ยจะราคาแรงกว่านะครับราคาสูงกว่านะครับ และท่านพ่อลีก็เป็น พระที่ สายกรรมฐานนะครับเป็นพระเกจิสายกรรมฐานที่ ถ้าพูดถึงก็คือเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนั่นเองนะครับเนาะหลวงปู่มั่นเป็นพระธุดงค์นะครับก็สังกัดนิกายก็เป็นนิกายธรรมยุตนะครับ ซึ่ง ก็ถ้าตามที่หลวงตามหาบัวได้เล่าให้ฟัง นะครับก็คือท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ มีพลังจิตแก่กล้านะครับพลังจิตสูงมากนะครับพลังจิตแก่กล้ามาก ก็ หลวงตามหาบัว พูดให้ฟังเนี่ยท่านบอกว่า ในบรรดาเนี่ยก็คงจะมีท่านอาจารย์ฟั่นกับอาจารย์ลีนะครับท่านพูดอย่างนี้นะครับ ก็หลวงตามหาบัวเคยเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังด้วยนะครับว่า ท่านพ่อลีเนี่ยเวลาเสกน้ำมนต์เนี่ยก็คือจะเป่าพวลงไปเลยนะครับเวลา ทำน้ำมนต์นี้ก็คือ เป่าลงไปเลยแบบด้วยความรุนแรงนะครับ เป่าพรวดทีเดียวน้ำนี่ขุ่นเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับด้วยความรุนแรงของพลังจิตของท่านนะครับแต่ถ้าเป็นบางองค์ท่านก็จะเป่าแบบช้าๆค่อยๆคนไปทำไปแต่ท่านพ่อลีนี่เป่าพรวดลงไปเลยนะครับ ก็คือใส่พลังเข้าไปอย่างเต็มที่นะฮะ แล้วก็ ในครั้งเดียวกันเนี่ยหลวงตามหาบัวก็เคยเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังด้วยนะครับว่า ท่านพ่อลีเนี่ยสามารถใช้พลังจิตในการยกคนได้ด้วยให้ลอยขึ้นจากพื้นได้ด้วยนะครับ อันนี้ขออนุญาตเล่าประกอบไปกับการดูพระไปด้วยนะครับเนาะ ก็ท่านหลวงตามหาบัวนะท่านบอกว่า ท่านพ่อลีเนี่ย ทดสอบพลังจิตนะครับท่านให้ สามเณรนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อนูนหรือว่ามนูนนี่แหละเนาะครับ นั่งขัดสมาธินะครับโดยที่ในนั้นเนี่ยก็จะมีนอกจากท่านพ่อลีเนี่ยก็จะมี ท่านพ่อเฟื่องนะครับท่านพ่อเฟื่องหรือว่าท่านอาจารย์เฟื่องโชติโกด้วยนะครับ อยู่ที่นั่นนะครับซึ่งท่านพ่อเฟื่องเนี่ยก็คงจะเป็นลูกศิษย์ของท่านพ่อลี ด้วยอีกองค์หนึ่งแหละครับเนาะก็คือเป็นอยู่สายหลวงปู่มั่นเหมือนกันนะครับ ก็ในขณะที่ท่านทดสอบพลังจิตนะครับโดยให้สามเณรมนูนเนี่ย ลอยขึ้นนะครับท่านก็บอกว่าเอานู่นนะครับ นู่นนั่งลงนะครับเตรียมนั่งขัดสมาธินะครับ อาจารย์สามเณรมนูนก็นั่งขัดสมาธินะครับนั่งขัดสมาธิเสร็จปุ๊บ ท่านพ่อลีก็จะบอกว่าเอาขึ้นนะครับพอพูดว่าขึ้นปุ๊บนี่ ตัวของสามเณรนี่ลอยขึ้นจากพื้นเลยนะครับค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นท่านพ่อเฟื่องก็นั่งอยู่ด้วยก็เห็นกับตาเลยนะครับ พอลอยขึ้นสักพักหนึ่งท่านก็จะค่อยๆถอนลงค่อยๆผ่อน พลังจิตลงให้ตัวของสามเณรมนูนเนี่ยลงมาถึงพื้นค่อยๆลงนะครับโดยที่ไม่ได้ถอนจิตเร็วนะครับเพื่อจะได้ ไม่ตกกระแทกนะครับเนาะ ทีนี้เรื่องมันมีเรื่องตลกนะครับ หลวงตามหาบัวก็เล่าติดตลกด้วยนะครับว่าพอทำ ทดสอบกับสามเณรมนูนแล้วเนี่ยท่านก็หันมาหาหลวงพ่อเฟื่องนะหลวงท่านพ่อเฟื่องนะครับว่า ท่านเรียกเฟื่องเฉยๆนะครับนะท่านบอกเอาเฟื่อง เตรียมนะครับ เตรียมนะครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอท่านพ่อเฟื่องเห็นว่า ท่านพ่อลีกำลังจะทดสอบท่านนะครับ ท่านก็เตรียมท่านะครับแต่ว่าไม่ได้เตรียมท่าจะลอยขึ้นนะกลายเป็นว่า ตั้งท่าไม่ให้ขึ้นนะเหมือนกับว่าจะทัดทานนะครับจะทดลองพลังจิตทัดทานดูว่าไม่ให้ขึ้นนะครับ พอท่านนั่งสักพักหนึ่งท่านพ่อลีบอกเอาขึ้น ปรากฏว่า ตัวของท่านพ่อเฟื่องเนี่ย กำลังจะยกขึ้นนะแต่ด้วยความที่ท่านพ่อเฟื่องเหมือนกับว่าก็คงจะประมาณว่าส่งกระแสจิตไปแหละครับเนาะเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองยกนะครับ มันก็เลยเกิดอาการไหวกันนะครับเหมือนกับเป็นการดันกันนะครับเนาะ คนหนึ่งจะดึงขึ้นจะดันขึ้นแต่อีกคนหนึ่งกดลงไม่ให้ขึ้นนะฮะมันก็เลยร่างกายก็เลยสั่นไหวยึกยักยึกยักนะครับ สักระยะหนึ่งนะครับท่านพ่อลี ก็พูดออกมานะครับเป็นอาการติดตลกบอก หัวดื้อ ท่านบอกท่านพ่อเฟื่องหัวดื้อนะครับ วันนี้หลวงตามหาบัวเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังนะครับเป็นเรื่องตลก ที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับเนื่องจากว่า พลังจิตเนี่ยที่สามารถยกคนขึ้นได้นี่คงจะไม่ใช่พลังจิตที่ ธรรมดาแน่ๆนะครับเนาะก็อันนี้ก็คือ ระดับท่านพ่อลีนะวัดอโศการามนะครับ ก็เรียกว่าสามเณรนี่ก็คือลอยขึ้นได้ทั้งองค์เลยนะแต่ว่าพอดีไปเจอท่านพ่อเฟื่องซึ่ง ผมเข้าใจว่าท่านพ่อเฟื่องเนี่ยก็มีเขาเรียกว่ามีพลังพอสมควรนะครับเนาะเพราะว่าท่านก็เป็น อาจารย์ เถราจารย์ที่เป็นที่นิยมนับถือเหมือนกันนะครับของชาวภาคตะวันออกเหมือนกันนะครับ เนาะก็อันนี้เป็นเรื่องสนุกๆที่น่าอัศจรรย์นะครับเนาะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังด้วยนะครับประกอบกับการ ดูเหรียญนี้นะครับเนาะ ครับก็เหรียญนี้ก็ ในตลาดในตามแผงพระอะไรต่างๆก็ยังพอเห็นได้อยู่นะครับพอยังเก็บได้อยู่นะครับแล้วก็ที่แน่ก็คือ ทันนะครับทันท่านพ่อลีด้วยนะครับเนาะ เพราะว่าอันนี้สร้างปี 2500 นะครับเนาะ2500 นะครับ 2500 ครับก็ทัน ท่านพ่อลีนะครับเพราะว่าท่านพ่อลีเนี่ย ละสังขารหรือว่ามรณภาพเนี่ยปี 2504 นะครับก็หลังจากสร้างเหรียญนี้ไป4 ปีเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับเนาะ ก็ท่านพ่อลีนี่ก็เป็นพระองค์หนึ่งนะครับที่มีส่วนในการ จัดงานฉลอง กึ่งพุทธศตวรรษนะครับนะจัดงานฉลอง 2,500 ปี ซึ่งก็เป็นกึ่งพุทธศตวรรษนะกึ่งพุทธศาสนานะครับเนาะ ซึ่งก็ 2,500 ปีเนี่ยจะเป็นกึ่งพุทธกาลนะครับเขาบอกว่าพุทธกาลของพระสมณโคดมเจ้าเนี่ย จะมีอายุ 5,000 ปีนะครับเนาะเพราะฉะนั้น 2,500 เนี่ยถือว่าเป็นกึ่งหนึ่งละนะครับถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเหลืออีกแค่ 2,500 ปีเท่านั้นก็จะหมดศาสนาของ พระสมณโคดมเจ้าแล้วนะครับดังนั้น ปี 2500 ก็เลยเป็นปีที่ค่อนข้างจะเป็นนิมิตหมาย ของบรรดา พุทธศาสนิกชนเลยทีเดียวนะครับเนาะ นั้นท่านพ่อลีเนี่ยก็จัดงานยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ปี 2500 นะครับที่วัดอโศการามนะครับท่านก็สร้างพระเครื่องอะไรขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะพระที่เป็นเนื้อดินนะครับที่เป็นรูปใบโพธิ์นะครับ ซึ่งอันนั้นเป็นที่นิยมมากเลยทีเดียวนะครับมีทั้งใบโพธิ์ด้านหลังธรรมดาหรือว่าด้านหลังเป็น ยันดวงอันนี้ครับค่อนข้างดังมากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวหลังถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะ หยิบจับมาให้ทุกท่านได้ชมกัน บ้างนะครับเนาะ ครับ ก็ นี่ก็เอาเหรียญมาฝากทุกท่านประมาณนี้นะครับเนาะ ลืมส่องหน้าส่องพระให้ดูด้วยนะครับเล่าเรื่อง ไปติดกับการเล่าเรื่องไปด้วยนะครับ ก็หวังว่าเรื่องราวก็คงจะ ทำให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับกับการรับชมรับฟังไปด้วยนะครับดูพระไปด้วยนะครับเนาะ ก็ สำหรับวันนี้ก็คงจะ ได้เวลาประมาณนี้นะครับเสียงก็ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับหลังจากเป็นหวัดมานะครับงั้นก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ขออาราธนา บุญญาบารมีท่านพ่อลีวัดอโศการามนะครับเนาะครับ ก็ปกปักอภิบาลคุ้มครองปกปักรักษาท่านที่เข้ามาชมนะครับแล้วก็ครอบครัวของท่านด้วยนะครับ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ดีมีสุขมีโชคมีลาภนะครับร่ำรวยเฮงๆจงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญครับขอบคุณครับสวัสดีครับ